จิตใจที่งดงามเปรียบเสมือนแสงสว่างในความมืดมน สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับ iDrugs Pharmacy Channel ในรายการนานาสาระกับเภสัชกระเจี๊ยบกันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยคงจะมีความเครียดกันอยู่ไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วอย่างเจี๊ยบเนี่ยก็ได้เจอหลายๆคนนะคะ ก็กำลังมีปัญหาความเครียดกันอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เจี๊ยบก็มีหัวข้อที่จะมาพูดในชื่อเรื่องว่าวิธีดีๆ แก้เครียดง่ายๆ ได้ผลจริงๆค่ะ ซึ่งเจี๊ยบได้ลองศึกษามาแล้วนะคะว่ามีสามวิธีนี้ค่ะ ที่จะช่วยแก้ความเครียดให้กับเพื่อนๆนะคะ ลองไปทำตามดูแล้วได้ผลแน่นอนค่ะ เราไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องหากิจกรรมหรืองานอดิเรกที่ตนเองชอบเนี่ยทำค่ะ อย่างเช่นอะไรคะ บางคนชอบไปออกกำลังกายถูกไหมคะ บางคนก็ชอบทานอาหารที่ช่วยลดความเครียดค่ะ บางคนก็จะมีการนวดผ่อนคลายความเครียดต่างๆ หรือบางคนก็อาจจะอ่านหนังสือค่ะ หรืออ่านข้อมูลต่างๆที่จะช่วยในการผ่อนคลายความเครียดนะคะ ซึ่งจะแนะนำว่ากิจกรรมที่เราชอบหรืองานอดิเรกเนี่ยจะต้องเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตัวของเราเองนะคะ หรือว่าให้ก่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมเนี่ยก็จะยิ่งเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองหากิจกรรมที่ตนเองชอบเนี่ยแล้วก็ลองทำดูนะคะ เพื่อว่าให้จิตใจแล้วก็ร่างกายเนี่ยได้มีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือการผ่อนคลายทางด้านสุขภาพใจค่ะ สุขภาพใจเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าสุขภาพใจของเราดีเนี่ยความเครียดเนี่ยก็จะหายไปอย่างแน่นอนค่ะ เพราะพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยความเครียดเกิดจากหลายๆคนเนี่ยมีสุขภาพใจที่ไม่ค่อยดีค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะนำเสนออันที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นการฝึกสมาธิค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยมีสติ แล้วก็จะทำให้เราคิดบวกค่ะ มองไปในเรื่องต่างๆเนี่ยไปในทางที่ดีค่ะ เพราะเวลาที่เราเกิดความเครียดเนี่ยส่วนใหญ่อะจะเกิดจากทัศนคติหรือมุมมองของเราค่ะ ที่จะมองในต่อเรื่องนั้นๆไป บางคนก็อาจจะมองดูเรื่องราวต่างๆเนี่ยร้ายแรงกว่าความเป็นจริงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราฝึกสมาธิเนี่ยก็จะทำให้เรามองเรื่องต่างๆได้ตามความเป็นจริง แล้วก็จะทำให้เราคิดวิธีในการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งเจี๊ยบแนะนำว่าการทำสมาธิของเพื่อนๆในแต่ละวันเนี่ยควรจะทำอย่างน้อย สามสิบ นาทีถึง หกสิบ นาทีนะคะ ซึ่งเราสะดวกที่จะทำเวลาไหนเนี่ยก็ลองจัดสรรเวลาให้เหมาะสมดูอีกทีนึงนะคะ ซึ่งรับรองว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีคนทั่วทั้งโลกเนี่ยก็ใช้วิธีในการฝึกสมาธินะคะ เพื่อช่วยผ่อนคลายความเครียดค่ะ และข้อที่สาม ข้อสุดท้ายค่ะ หากเพื่อนๆพบว่าปัญหาความเครียดของเพื่อนๆเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนๆอาจจะต้องการใช้ยาเนี่ยร่วมด้วย หรืออาจจะต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมอ่ะ เจี๊ยบก็แนะนำว่าต้องไปขอรับคำปรึกษากับเภสัชกรร้านขายยาอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้แนะนำเพื่อนๆให้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ก็จะมีคนที่มาปรึกษาเจี๊ยบในเรื่องของความเครียดกันเยอะนะคะ ก็มีความเครียดในหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องสุขภาพ เรื่องสภาพสังคม เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องการใช้ชีวิตต่างๆนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะให้ความเครียดหรือว่าไปโฟกัสที่เรื่องไหนๆค่ะ แต่อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าถึงเราจะมีความเครียดเนี่ย แต่ความเครียดก็สามารถ เอ่อผ่อนคลายไปได้หรือแก้ปัญหาไปได้ค่ะ เอ่อเภสัชกระเจี๊ยบก็ยินดีจะรับฟังความเครียดของทุกๆคนนะคะ และยังไงอ่ะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีร่างกายแล้วก็จิตใจที่แจ่มใสนะคะ ห่างไกลจากความเครียดค่ะ ขอให้ทุกคนเนี่ยอารมณ์ดี มีความสบาย มีความยิ้มแย้มสดชื่นในทุกวันค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าทุกปัญหามีทางออก ถ้าใจสงบเราก็จะพบทางออกค่ะ บ๊ายบายค่ะ
หากชื่นชอบผลงานของกระเจี๊ยบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผลิตสื่อดีๆ ให้กับทุกคนได้รับชมกันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ